สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีให้ดูไหมห้าสีนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าไหมห้าสีพิรุณ ที่เรียกไหมห้าสีพิรุณเพราะว่าการขึ้นควอตของเขาจะเป็นลักษณะนี้ไปเลยนะคะ แต่ก็เห็นเส้นไหมชัดเหมือนกัน นี่เลยเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นเป็นเหมือนแบบ เนี่ยอย่างไหมเงินเม็ดนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแบบแพรเต็มเลย เขาเลยเรียกว่าไหมห้าสีพิรุณนะคะ อ่าตอนนี้น้องมีไซส์สิบมิลนะคะ ไซส์สิบมิลน้องจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีเก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย สำหรับหินไหมพิรุณห้าสีก็คือราชาแห่งความมั่งคั่งแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานสุขภาพนะคะ เมตตามหานิยมได้หมดเลย ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ โปรสิ้นปีค่ะ หนึ่งพัน บาท พร้อมส่งฟรีค่ะ ชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนี่เลยค่ะ สวยมาก สนใจก็สอบถามมานะคะ เฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ